갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는.
สวัสดีค่ะทุกท่านที่รักนะคะ วันนี้สายก็เดินทางมาที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อที่จะไปดูไหมบ้านทอมือสาวมือนะคะ ซึ่งเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน 100% เลยนะคะ
หมู่ที่ 10 ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวจะไปตามหาผ้าไหมทอมือสวยๆวันนี้ก็ไปชมบรรยากาศ
คุณยายโชว์หน้าหน่อยสิ หนูมาไกลคุณยายอายุเท่าไหร่คะนี่
ที่บ้าน
73 73วันนี้ไม่ได้ทอผ้าเหรอคุณยาย
ปริงนะคะอำเภอ ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สวยไหมเนี่ยหนูเลือกมาได้
บรรยากาศสดๆเลยนะคะ
ไหมบ้านทั้งหมดเลยมาซื้อบ้านของคุณยายเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
ใช่ค่ะ
พื้นเท่าไหร่
แปด
89
89 โอ้ยังเดินได้สบายเลย
89 จ้า
เลี้ยง
ยายจะไปไหนคะคุณยาย
แกมีเงิน
ไหนคะ
เที่ยวเล่น
จ้ะ
โอ้เที่ยวเล่น
จ้า
กินอะไรในป่าคะยายผลไม้อะไร
เออบ้านตัวเองนี่เหย
ยายกินอะไรคะในปากยาย
กินเคี้ยวหมากเคี้ยวพลู
เคี้ยวหมาก
อร่อยไหมคุณยาย
อร่อย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ทินคงสุขค่ะ
แนะนำหน่อยหมู่บ้านอะไรที่อยู่เนี่ย
หมู่บ้านปรีงค่ะ
หมู่บ้านปริง แล้วผ้าไหมอะไรคะ
ไหมแท้เลยที่เลี้ยงเอง
ทอมือด้วยใช่ไหมคะ
ทอมือ
ทำกับมือ
ทำกับมือทอกับมือเองเลย
จำได้ไหมชื่อแต่ละชิ้นเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อสปวด อันนี้
คุณยายเรียกเลย
อันนี้ อันนี้
ใกล้ๆคุณยาย
ได้ปีวายน่ะ
เอาแมงมุมแมงมุมลายแมงมุม
แมงมุม
อ๋อลายแมงมุมที่สองลายอะไร
ค่ะ
ที่สองลายอะไรนะ
<laughs> จำได้ไหม
จำไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้คือซอสเกียรติ
อ๋อซดเกียรติอ๋อซดเกียรติ
จ้ะซอสเกียรติกับไหมซอสเกียรติโสด
โซดคือไหมใช่ไหม
ค่ะ เขาเรียกว่าโกมซอสเกียรติ
โอ้กลุ่มซดเกียรติที่ไอตัวนี้
จ้ะ ตัวนี้ก็ใกล้ๆกันกับตัวนี้
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
ใช้เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนไหมคะคุณยาย
จ้ะทั้งพุ่งทั้งยืนเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองใช่ไหม โอ้สุดยอดมากใครสนใจก็ทักมานะคะวันนี้
จ้ะ
สวยงามมากค่ะไหมแท้หายาก
คือไม่ได้ใส่ คือไม่ได้ใส่ ไอ้ ไหมที่ซื้อมาจาก
จากตลาดไม่มี
เจ๊ก จากตลาดไม่มีแต่ถ้าชุด
ของตัวเองล้วน
ของตัวนี้มีแต่ของป้าอย่างเดียว
ๆอือหือ
ค่ะ
สวยงามมาก
จ้ะ
ใช้เวลาทอนานไหมคะแต่ละชิ้น
นานกว่าจะได้
อ๋ออ๋อ
บางทีก็6-7 วันนะได้ผืนหนึ่ง
อืม
จ้ะกว่าจะได้นะ
อือฮึ
แล้วกว่าจะเป็นไหมเราก็ทำแบบนี้มาจนจ้ะ
อ๋อตอนนี้เขาเรียกอะ
ภาษาเขมร
อะอะ สวยมากเลยไหมบ้านทอมือนะคะเนี่ยกว่าจะได้เป็นผืนนี้ยากมากเดี๋ยวคุณยายสายขอไปขายทางนู้นหน่อย
จ้ะ จ้ะ
ขออนุญาตลง
คุณยายนั่น
YouTube นะเนี่ยคุณยาย
จ้ะลงเลยจ้ะ
คุณยายคนเก่งอายุเท่าไหร่นะ
66เข้า64ปีนี้ค่ะ
โอ้ยังสวยอยู่เลย สวยไม่พอเก่งอีก
เก่งมาก
เนาะลายแต่ละลายสุดยอดมากไหมบ้านอีก
จ้ะ
เดี๋ยวต้องเจาะมา
จริงๆน่าจะเรียกว่าเป็นปรมาจารย์เนาะในการที่จะผลิตเส้นไหมแบบเนี้ย
ใช่ แต่ละชิ้นงดงามมากแต่ละชิ้นก็เป็นหนึ่งอาทิตย์นะเนี่ยอย่างเร็วใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่
จ้ะ อย่างช้าก็10 วันก็มี
10 วันโอ้ชิ้นหนึ่งนี่
จ้ะ จ้ะเป็น10 วันกว่าจะได้ผืนหนึ่งน่ะ
10 วันก็มี
เราต้องทำให้มันถูกลายเราต้องดูลายกว่าจะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
อืม
มันจะผิดพลาดกัน
ต้องมัดหมี่ก่อนเนาะคุณยาย
ใช่ต้องมัดก่อนไงเอามาทออีก
ทออย่างน้อยก็7
เออ
ถึง 10 วันต่อชิ้น
จ้ะ7 ถึง 10 วันต่อชิ้นต่อผืน
เนี่ยเขาก็จะได้รู้นะว่าทำไมถึงขายแพง
จ้ะ
กระบวนการมันก็ทำยากมากเนาะ
จ้ะ
กว่าจะได้ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่แล้วหายากวันนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ยใครจะประมูลไป <laughs> สวยมากสวยมาก เจาะแล้วเจาะอีก อ้าวคุณยาย จะมีอะไรจะฝากถึงชาวโลกไหม
ถ้ามีก็ขอให้ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเรา
อ๋อ อ๋อในการช่วยซื้อ
ช่วยให้มีงานทำ
อืมอืมใช่
คือให้ได้เป็น ศิลปะของ
สุรินทร์
ประจำจังหวัด
ประเพณีไทยเราประจำจังหวัดสุรินทร์เราต่อไปไง
โอ้เยี่ยมมากใช่
จ้ะ
การซื้อนี่ก็ช่วยหลายๆคนหลายๆชีวิตเลยนะ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ <laughs> เวลาเขาทำก็ต่อลดลงน้อยๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
<laughs> เพราะว่ามันทำยาก
ทำยากไง
ขอบคุณมากค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูจะเอาไปลง YouTube นะคะ
จ้ะ
แค่ส่งไปให้เขาเขาก็ทำเอง
อืมเขาทำคลิปโอ้อันนี้คือหัวไหม
อืมหัวไหมก็สาวออก
จ้านี่เลยหัว
หัว
มาสักระยะหนึ่ง
เออนั่นตัวนั้นต้องเป็น
เนี่ยอันนี้นี่เส้นเล็ก
ตัวไหมน้อย
คุณยายเอามานี่คุณยาย
อันนี้เส้นเล็กกับ
อันนั้นคือไหม
อันนั้น
อัน
น้อย
เป็นไม้หัว
นี้จากไหมหลอดนี้มาเป็นไหมหัวจากหัวก็จะเป็นไหมเส้นเล็ก
เป็นเล็กแบบนั้น
มีกี่อย่างมีสามโอ้
สองอย่าง
นี่
สองอย่าง
แค่นี้แหละ
ดูตัวนี้ก่อน
ตัวนี้แหละใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกว่าไหมเนื้อ
อืม
ที่ไปต้องไปเอาขี้มันออกก่อนใช่ไหมคุณยาย
สดใสอืม
เอาขี้ออกอีก
ต้องไปเอาขี้ออกอีกผ่านขั้น
ไหมมีขี้ด้วย
ไหนจะ
ตอนการทำงานอีก
ขี้เสร็จแล้วต้องไปย้อมเป็นสี
โอ้จะปั่ นม้วนอีกโอ้หลายขั้นตอน
ใช่
ต้องไปย้อมเป็นสีขาวอีกก่อนที่จะทำเป็น
นะ
นี่
ลายใช่ไหม
เออ โอ้หลายขั้น
ใช่
ก่อนที่จะได้เป็น
ตอน
โอ้โอ้โห
ไหม ก็คือตัวนี้
ใช่มันไม่มีเนาะ
เออตัวนี้คือตัวกระจอย แล้วตัวสุกมันก็คือ
นุ่มๆ แข็งมากเลยนะคุณยายเพราะอะไรถึงแข็ง
ก็ไม้หัวก็เลยไม้
แข็งยังไม่ได้เป็น
อ๋อแต่
หัวมันแข็งอย่างนั้นแหละ
แข็งจริง
เดี๋ยวเขาก็ผ่านกระบวนการอะไรนะ
เดี๋ยวเขาก็ฟอกอีกมันก็นิ่มไปเนี่ย
ฟอก ฟอกไหมก็จะนิ่ม
ๆไม้หัวไม้หาง
ได้ฟอกไปมันก็นิ่มไป
ขอบคุณนะคะคุณยายวันนี้ได้ความรู้จากการทำไหมกว่าจะได้เป็นผืน
กว่าจะได้เป็นผืนแล้วเขาว่าเขาขายแพงเนาะ
กว่าจะได้เป็นผืน
ใช
ก็ต้องดูตรงนี้ก่อน
่ อ่ะเอานี่มาวางตรงนี้สิ
ยายเขาไม่ได้ให้ดูไอ้ตรงที่ยายย้อมอ่ะยายเก็บไว้หมด
กว่าจะได้เป็นผืนนะ
กว่าจะได้เป็นผืน
แล้วอ่ะ ตัวที่ย้อม
สวยๆแบบนี้นะคะ
มันหลายขั้นตอน
นะก็เริ่มต้นมาจากดีนะไม่มีตัวบี
มันมาจากนี่
วันนี้ทรายก็ขออนุญาตใช้เสียงในฟิล์มนะ
โอ้
เดี๋ยวนี้
คะภาษาเขมรนะคะ
เคยโอ้ยใหญ่
จุจะสบายชนูน
จะสบายชนุด
ผัดโซดแต่จะไหน
ผัดโซด
จ้า
โอ้ยายโยเวลาเฮ้ย
เป็ดแล้ว
แปดแล้วแล้วทำไมนั่งแบบนี้คุณยายเป็นอะไรเปล่า
โอ้ย
ยายปวดเมื่อยบ่
ทำไมนั่งก็ไปนั่ง
80แล้วนะนี่
เป็ดแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าไหมอะไรคะคุณยายไหมหัวเหรอ
ใบอะเฮ้ย
ใบฮะเฮ้ย
จ้า
ยายหนึ่งเธอสบายชนุด
จ้า
อายุเวลานะยาย รับ
เป็ดแล้ว
แปดเฮ้ยโอ้โห80แล้วยังทำงาน
รับชนูรับชนูเจ้าจ้า
รับจ้างเขาเหรอยาย
จ้า
รับจ้างเขาทำอันนี้
รับจ้างเขา
อ๋อมาไงเวลาเขาให้ยังไงยาย
นี่ตะกิ่งอ้อยคน
แล้วตะกิ้งอ้อยคน
แล้วแต่เขาจะให้อ๋อเขาเรียกว่าแคะขี้ไหมใช่ไหมคุณยาย
จ้า
โอเคหนูสวัสดีก่อนหนูกลับแล้วค่ะขอบคุณเดี๋ยวหนู
จ้าจ้าจ้า
จ้า
จะเอาไปลง YouTube นะคะคุณยาย
จ้า
ทุกคนเห็นหมดเลยในโลกใบนี้ ยาย
อ๋อให้สปอร์ตโซดเองเนาะ
คุณเองพวกแม่
หนูคัดมาอย่างดีเลยนะเนี่ยคุณยายไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน
โอ้ละนะละนะเฮ้ย
หรอก ให้แต่มันเป็นไหมบ้าน
โอ้มืออาดอัลปีเนาะ
หนูชอบไหมบ้านโอ้
อัน ได้ขันตะบุกมันยมมากันมวยมายมชอบอันนู้น
สวยไหมคุณยาย ของแท้ไหมแบบนี้ดั้งเดิมไหม
ของแท้ของนี่ไอ้ดังเดิมนี่
ของแท้ไหมแท้
นี่ดั้งเดิมบอก
ไอ้โบราณนี่ดังเดิม
โอ้นวม
ไอ้สีเนี่ยสวยเนาะ
นี่ที่เรียก
หนูเลือกมากับมือทั้งหมดเลย
เนื้อนะยาย
จ้าจ้าจ้านี่ยายชอบอันนี้เลย
สวย โอ้ยายชอบอันนี้
เห็นเขาทอ
นี่มือแก่เนาะ
เห็นเขาทอยาย
ไปจับอันนั้นมันนิ่ม
และทอเก่งมากเลยใช้ไหมบ้านทั้งหมดเลยอะ
ชอบอันนี้ โอ้ยทอกินนะ นั่งได้ทั้งวัน
แล้วคุณยายยังมีไหมนี่ไหมบ้าน
เรียกเรียกลูกเออ
ดูผ้าไหมกันสนุกสนานเลย
มันเรียกใสหนึ่ง
ไปชม
โอ้ยวัดโอ้ยทมเหรอ
โทบบัตรหนังไทยรู้
มันไปกินมันอะไรใคร
นี่แหละ
จ้างทำไหม
สวยใช่ไหมคุณแม่
โอ้แม่ยมมาลวกสวยโอ้แม่
สวย
เนี่ยหนูก็จะไปขายให้คนที่สนใจไหมบ้านวันนี้
สวยเจนำนางเจเท่านี้
มัดก็เมินให้เนาะ
ก็หลายหมื่นนะยาย
ตอนหนังมือชีพนี่ด้วย
อันนี้กระโทษเกียร์กินเลย
สวยมาก
อันนี้ละออนะ
อันนี้ก็โซดแท้กี่เผาค่ะ
อันนี้กิรีได้
รีดมุ้ยรีดไปยุบรีดเราไว้ใบเนียมๆมันเด้
ใบได้นะ
หมดที่ลงไปแจะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะอันนี้
วันนี้ละออเลย
อันนี้ขั้นราไม่ตราตีตรา
เลยบัตรปวดทบเป็นบ้าน
คนนั้นไม่เป็นไรอันนี้ต่างหากอันนี้ไม่ต้องเปิดของแท้
ชาบัตรนู้
จ้า